สวัสดีค่ะทุกคน Nudee พาเที่ยววันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่เล็กๆ แถวประตูน้ำพระอินทร์นะคะ คาเฟ่แห่งนี้ตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านณัฐพลนะคะ ฝั่งคลองหลวงค่ะ April House Cafe นั่นเองค่ะทุกคน มาดูบรรยากาศภายในคาเฟ่กันเลยค่ะ เข้ามาด้านใน Nudee กับเพื่อนก็มาสั่งขนมแล้วก็สั่งกาแฟกันก่อนเลยนะคะ บรรยากาศภายในของคาเฟ่แห่งนี้ตกแต่งด้วยโคมไฟที่ดูอบอุ่นน่ารักมากเลยค่ะทุกคน มีขนมแล้วก็มีเค้กนะคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบกินเค้กไอศครีม เขาก็จะมีเค้กไอศครีมแบบนี้ด้วยนะคะ มีมุมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ให้เราถ่ายรูปได้เลยค่ะ มีมุมเล็กๆ ให้เรานั่งกินขนมชากาแฟแล้วชมบรรยากาศด้านนอกได้เลยนะคะ หลังจากที่พาชมบรรยากาศภายในร้านนะคะ สักพักเราก็ได้เครื่องดื่มกับขนมที่เราสั่งไว้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาขนมเค้กที่เราสั่งไว้ค่ะ หน้าตาน่ากินใช่ไหมล่ะคะทุกคน มากินกันเลยค่ะ รสชาติของขนมเค้กที่นี่นะคะ ก็จะมีความนุ่มอร่อยนะคะทุกคน เครื่องดื่มที่ Nudee สั่งมาวันนี้ก็จะเป็นชาเขียวนะคะ ชาเขียวเย็นจะมีความหอมมากๆเลยค่ะทุกคน หอมน้ำชาเขียวนะคะ แต่รสชาติก็จะไม่ได้หวานจนเกินไปนะคะ หลังจากที่เรากินเค้กและขนมแล้วนะคะ Nudee จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศภายนอกร้านกันบ้างค่ะ ด้านนอกของคาเฟ่เขาก็จะจัดมุมเล็กๆนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูป ให้เราได้นั่งเล่นพูดคุยกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ มีมุมน้ำตกนะคะ ความเย็นของน้ำตกทำให้เรานั่งเล่นที่นี่ได้ทั้งวันเลยค่ะ Nudee กับเพื่อนก็หามุมถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะคะทุกคน วันที่เรามาไม่ใช่วันหยุด คนก็เลยจะน้อยหน่อยนะคะ ปกติคาเฟ่แห่งนี้นะคะ ด้านหลังเขาจะมีบ่อปลาคาร์ฟนะคะทุกคน ให้เราได้ถ่ายรูปกับน้องปลาคาร์ฟด้านหลังได้นะคะ แต่ช่วงที่เรามานะคะ เขาได้ปิดปรับปรุงนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมบริเวณด้านหลังค่ะ เราก็เลยอดถ่ายรูปกับน้องปลาคาร์ฟกันเลยค่ะทุกคน นั่งเล่นถ่ายรูปกันเหนื่อยแล้ว Nudee กับเพื่อนคงต้องขอตัวทุกคนกลับกันแล้วค่ะทุกคน ได้รูปมาเป็นร้อยเป็นพันรูปกันเลยทีเดียวค่ะ สนุกสนานกันไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ทริปหน้านะคะ Nudee จะไปเที่ยวไหนไปคาเฟ่ไหน ติดตามดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ Nudee ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ